นักวิจัยของคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับคว้าสองรางวัลนวัตกรรมระดับโลกจากผลิตภัณฑ์สมุนไพรรักษาโรคเบาหวานด้วยเทคโนโลยีนาโนครับคุณผู้ชมครับผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงรัตติรสคนการนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญด้านเภสัชศาสตร์สมุนไพรคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับเปิดเผยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับได้นำผลิตภัณฑ์ดูแลผู้ป่วยเบาหวานจากสมุนไพรที่ใช้เทคโนโลยีนาโนเพิ่มความสามารถและทำให้สมุนไพรนะครับสามารถออกฤทธิ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพเข้าประกวดในงานประกวดนวัตกรรม Euro Invent สองพันยี่สิบ ที่ประเทศรัสเซียได้รับรางวัลเหรียญเงินและเหรียญทองแดงจากงานประกวดนวัตกรรมระดับโลกซึ่งจะช่วยทำให้สมุนไพรไทยนะครับเป็นที่รู้จักและเพิ่มมูลค่าได้อย่างมาก
ทั้งนี้นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงรัตติรสค่ะก็ได้ทำการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพจากสมุนไพรไทยและส่งเข้าประกวดงานวิจัยทางด้านนวัตกรรมในระดับนานาชาติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะโดยได้รับรางวัลนวัตกรรมจากผลิตภัณฑ์สมุนไพรรวมทั้งสิ้น สิบสี่ รางวัลด้วยกันค่ะ
ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิง รัตติรสคนการ หรือดรออย ผลิตภัณฑ์สมุนไพรสำหรับเบาหวานที่ดีควรจะประกอบด้วยสมุนไพรดังต่อไปนี้ค่ะ กลุ่มที่หนึ่งเป็นสมุนไพรในการลดน้ำตาลในเลือด ซึ่งได้แก่มะระขี้นก พลูคาว และผักเชียงดา สามสมุนไพรนี้นะคะจะมีสรรพคุณในการลดน้ำตาลในเลือด ซึ่งสามารถลดน้ำตาลในเลือดโดยการทำให้เซลล์ตับอ่อนทำงานได้ดีขึ้นทำให้เซลล์เนี่ยค่ะนำน้ำตาลในเลือดไปใช้ได้มากขึ้น และลดการดูดซึมกลูโคสจากลำไส้ทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยค่ะลดลงแบบช้าๆค่อยเป็นค่อยไป จึงป้องกันภาวะช็อกจากน้ำตาลในเลือดที่ลดลงอย่างรวดเร็วได้ดีนะคะสมุนไพรกลุ่มที่สองก็คือสมุนไพรที่มีคุณสมบัติในการฟื้นฟูเซลล์ โดยเฉพาะเซลล์ตับอ่อนให้กลับมาทำงานเป็นปกติค่ะ สมุนไพรเหล่านี้ควรจะมีคุณสมบัติในการต้านการอักเสบ และต้านอนุมูลอิสระที่ดี ได้แก่ขมิ้นชันและเบอร์รี่ค่ะ สมุนไพรในกลุ่มสุดท้ายนะคะ เป็นสมุนไพรที่ดูแลเรื่องแผลเรื้อรังค่ะ ผู้ป่วยเบาหวานนะคะ มักจะเผชิญกับการเกิดแผลง่าย แต่แผลหายช้า สุดท้ายจะทำให้เกิดแผลเรื้อรัง และอาจจะเกิดการติดเชื้อจนเสียชีวิตได้ ดังนั้นค่ะ ควรมีสมุนไพรอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีคุณสมบัติในการสมานแผลที่ดี ได้แก่มะขามป้อม สมอไทย สมอพิเภก ซึ่งรวมกันเรียกว่าตรีผลาโดยเฉพาะมะขามป้อมนะคะ สมุนไพรตัวนี้จะมีวิตามินซีสูงมาก ซึ่งวิตามินซีจะไปช่วยทำให้เซลล์ไฟโบบลาสต์สร้างปริมาณมาก แบ่งตัวปริมาณมาก และผลิตคอลลาเจนปริมาณมาก ส่งผลทำให้เกิดการสมานแผลรวดเร็วและสมบูรณ์ค่ะ